เฮ้ย นี่มันหนังเรื่องอะไร วันนี้เรามาดูฉากนี้กัน มันคือฉากซอมบี้แม่ประจันหน้าเบบี้จากหนังเรื่อง Brain Freeze วงเล็บ สองพันยี่สิบเอ็ด มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการระบาดของเชื้อไวรัสซอมบี้บนเกาะที่เป็นชุมชนคนรวย โดยต้นเหตุเกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีในสนามกอล์ฟที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม และเปลี่ยนคนในชุมชนนั้นให้กลายเป็นซอมบี้ในเรื่องนี้ ตัวเอกเป็นวัยรุ่นที่ต้องดูแลน้องสาวทารกของเขาในช่วงที่เกิดการระบาดซอมบี้บนเกาะ ซึ่งมีฉากที่น่าจดจำเกี่ยวกับซอมบี้แม่และเบบี้ โดยมีความตึงเครียดและความพยายามเอาชีวิตรอดของครอบครัวนี้ท่ามกลางการลุกลามของซอมบี้ โดยรวม Brain Freeze เป็นหนังซอมบี้ที่มีแนวทางผสมผสานระหว่างความสยองขวัญและความตลกขบขันเล็กน้อย พร้อมด้วยการแสดงที่ดีและเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจ แม้เนื้อเรื่องจะค่อนข้างธรรมดาและคาดเดาได้ แต่ก็มีจุดเด่นที่การเล่าเรื่องผ่านสายตาของวัยรุ่นและเบบี้ในสถานการณ์วิกฤตนี้เฮ้ย นี่มันหนังเรื่องอะไร ก็จบรายการแล้ว มาดูกันว่าหนังเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ใครไปเจอฉากหนังมาแล้วอยากให้หาว่าหนังเรื่องอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ